จบแล้ว คู่นี้ลุ้นไม่ขึ้นตกลงเป็นเพื่อนดีกว่า เพราะเหตุนี้เข้าใจได้เลย อีกหนึ่งคู่ที่หลายคนจับตามองค์ความสัมพันธ์ระหว่างโยชิรินรดา และบลิววรพล ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มบลิวออกมาเปิดใจหลังถูกลุ้นความสัมพันธ์ มีแฟนคลับจิ้นจำนวนมากว่า ตนใจสั่นและเขินมากพร้อมชมว่าโยชิน่ารักยอมรับว่าปลื้มและติดตามโยชิเป็น FC ที่คอยกดไลค์รูปตลอด ล่าสุดโยชิได้ออกมาพูดแล้วค่ะถึงความสัมพันธ์เผยเป็นได้แค่เพื่อน เคยคุยกันในเชิงที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกัน แล้วเราก็ตกลงกันว่าเราควรที่จะอยู่ในสถานะเพื่อนดีกว่า ถามว่าอะไรที่ตัดสินใจว่าไม่พัฒนาดีกว่า คิดว่าน่าจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเรา และไลฟ์สไตล์ของเราสองคนด้วยการใช้ชีวิตสนิทกันในรูปแบบของเพื่อน การที่เราจะไปรอดกันจริงๆต้องดูหลายองค์ประกอบ ถ้าดูไม่ครบแล้วคุยกันจนเป็นแฟน สุดท้ายก็เลิก ดังนั้นรักษาความสัมพันธ์การเป็นเพื่อนของเราไปตลอดดีกว่า